เงาจะเกิดขึ้นได้เมื่อมีวัตถุอยู่ในเส้นทางของแสง แสงเดินทางเป็นเส้นตรง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีเงา เมื่อมีอะไรมาอยู่ด้านหน้าของแหล่งกำเนิดแสง นกกับเครื่องบินก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น พวกมันก็มีเงา แต่เราแค่ไม่เห็น ยิ่งวัตถุเข้าใกล้แหล่งกำเนิดแสงมากเท่าไหร่ เงาก็จะยิ่งทึบเข้มมากขึ้นเท่านั้น ในทางกลับกันด้วย คือถ้าวัตถุอยู่ไกลเกินไป เงาก็จะกระจายออก เครื่องบินพาณิชย์บินที่ความสูง หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร ที่ความสูงระดับนี้ ตัวเครื่องบินเรายังแทบมองไม่เห็น อย่าว่าแต่เงาเลย มันอยู่ไกลจากพื้นผิวโลกมากเกินไป จนเงาของมันกระจายไปหมด คุณก็เลยไม่เห็นเงาของมัน เช่นเดียวกับนก แต่ถ้าเกิดดาวเคราะห์น้อยดวงยักษ์ลอยผ่านโลกไป คุณก็จะเห็นเงาของมัน โดยมีหลักการเช่นเดียวกับการเกิดสุริยุปราคาและจันทรุปราคา สุริยุปราคาเกิดขึ้นเมื่อดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกและดวงอาทิตย์พอดี ทำให้มันบังแสงอาทิตย์ ทำให้เกิดเป็นเงาพาดลงมาบนบางส่วนของโลก ดวงจันทร์นั้นเล็กกว่าดวงอาทิตย์ สี่ร้อย เท่า แต่มันก็อยู่ใกล้โลกมากกว่าดวงอาทิตย์ สี่ร้อย เท่าด้วย นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ดูมีขนาดพอๆกันบน
เทือกเขาหิมาลัยมียอดเขาที่สูงที่สุดในโลก รวมทั้งยอดเขาเอเวอเรสต์ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เครื่องบินจะหาเส้นทางในพื้นที่นี้ได้ยาก แต่จริงๆ แล้วทำไมเครื่องบินพาณิชย์จึงถูกห้ามบินที่นั่นกันล่ะ อย่างแรกภูเขาเหล่านี้มีความสูงเฉลี่ยมากกว่า หกพันหนึ่งร้อย เมตร ยอดเขาเอเวอเรสต์ภูเขาที่สูงที่สุดในโลก สูงจากระดับน้ำทะเล แปดพันแปดร้อยห้าสิบ เมตร พื้นที่มีความขรุขระ และเต็มไปด้วยหิมะ ซึ่งแทบไม่มีพื้นผิวที่เรียบเลย ในกรณีที่ห้องโดยสารมีแรงดันลดลงกระทันหัน มันเป็นการยากในการลงจอดฉุกเฉิน เนื่องจากไม่มีพื้นที่ราบเลย ยิ่งไปกว่านั้น ที่ระดับความสูงดังกล่าว สภาพแวดล้อมนั้นมีออกซิเจนต่ำ นั่นหมายความว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดการปั่นป่วนของอากาศมาก ไม่เพียงแต่จะทำให้ผู้โดยสารไม่พอใจเท่านั้น แต่การเคลื่อนไหวของอากาศที่ปั่นป่วน และความเร็วลมสูงทำให้การบังคับเครื่องบินทำได้ยากมาก พื้นที่นี้ยังมีประชากรค่อนข้างน้อย ดังนั้นจึงไม่มีระบบเรดาร์มากมายเท่าไหร่นัก เรดาร์มีความสำคัญต่อความปลอดภัยในการบิน หากไม่มีเรดาร์ นักบินจะไม่สามารถสื่อสารกับภาคพื้นดิน เพื่อหาข้อมูลการบินได้ อากาศบนนั้นเย็นจนน้ำมันเครื่องบินอาจแข็งได้ แน่นอนว่าเชื้อเพลิงที่ใช้ในเครื่องบินมักจะแข็งตัวที่ประมาณลบสี่สิบห้าองศาเซลเซียส แต่มีความเป็นไปได้ที่จะแข็งตัวเหนือเอเวอเรสต์ อุณหภูมิต่ำสุดถูกบันทึกไว้เมื่อเดือนธันวาคม สองพันสี่ ตอนที่เทอร์โมมิเตอร์แสดงอุณหภูมิลบสี่สิบสององศาเซลเซียส ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่นักบินไม่อยากเสี่ยง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเที่ยวบินเชิงพาณิชย์ ในบรรดาสนามบินไม่กี่แห่งที่ตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย มีสนามบินแห่งหนึ่งที่ถือว่าท้าทายที่สุดในโลก มีนักบินเพียง แปด คนบนโลกเท่านั้นที่ผ่านการรับรองให้ทำได้ มันถูกเรียกว่าสนามบินนานาชาติพาโร ซึ่งตั้งอยู่ในภูฏาน ประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลในเทือกเขาหิมาลัยตะวันออก อย่างแรก การลงจอดที่นั่นอันตรายมาก เพราะคุณกำลังบินผ่านหนึ่งในยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องที่นักบินทั้ง แปด คนต้องคำนึงถึงลมแรงด้วยนะ แม้จะมีความท้าทาย แต่พวกเขาก็สามารถพาคนลงจอดได้อย่างปลอดภัยกว่า สามหมื่น คนในแต่ละปี และที่ยิ่งไปกว่านั้น มันไม่มีเรดาร์เพื่อนำทางนักบิน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องบังคับเครื่องบินทั้งหมดในโหมดแมนนวล นักบินจำเป็นต้องติดตามการเคลื่อนไหวของพวกเขาตามจุด checkpoint เฉพาะที่มองเห็นเวลาที่เข้าใกล้รันเวย์ นอกจากนี้มีการอนุญาตให้เที่ยวบินบินผ่านในช่วงเวลากลางวัน และอยู่ภายใต้ทัศนวิสัยที่ดีเท่านั้น นักบินเหล่านี้ยังต้องคอยระวังเสาโทรศัพท์และหลังคาบนเนินเขาด้วย นี่หมายความว่าพวกเขาต้องขับเครื่องบินระหว่างยอดเขาที่ทำมุม สี่สิบห้า องศา ก่อนที่ลงบนรันเวย์อย่างรวดเร็ว ไม่น่าแปลกใจที่มีเพียงสองสายการบินเท่านั้นที่บินไปยังสนามบินนานาชาติพาโร นอกจากนักบินเชิงพาณิชย์เหล่านี้แล้ว ยังมีนักบินเฮลิคอปเตอร์กู้ภัยที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษ ซึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ในการทำงานบนท้องฟ้าสูง หกพันหนึ่งร้อย เมตร โดยส่วนใหญ่พวกเขาจะร่วมมือกับนักปีนเขาที่มีประสบการณ์พอๆกัน ซึ่งฝึกโดยการข้ามน้ำตกน้ำแข็งคุมบู เรียกได้ว่ามันเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อันตรายที่สุดในโลกก็ว่าได้ มันเป็นเสาน้ำแข็งสูงเท่าอาคาร หก ชั้น ธารน้ำแข็งขนาดมหึมาที่ทอดยาวบนฝั่งตะวันตกของเอเวอเรสต์นี้เต็มไปด้วยหลุมน้ำแข็งที่ลึกสุดๆมันใช้เวลาระหว่าง สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมง เพื่อเดินทางจากขอบด้านหนึ่งของน้ำตกน้ำแข็งไปยังอีกด้านหนึ่ง ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของนักปีนเขา คุณอาจคิดว่ามันเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างเงียบสงบ เพราะถูกล้อมรอบด้วยน้ำแข็งและหิมะเท่านั้น แต่ผู้เชี่ยวชาญในท้องถิ่นอ้างว่ามันไม่ใช่แบบนั้น ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเอเวอเรสต์คนหนึ่งกล่าวว่า เสียงเป็นส่วนที่แย่ที่สุด พวกเขาสร้างเสียงแหลมที่ไม่น่าฟัง และบางครั้งก็มีเสียงเหมือนกับถอนหายใจนั่นมักทำให้ผู้คนรู้สึกเหมือนมันกำลังพูดคุยกับพวกเขา โดยเตือนเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมที่อันตราย นักบินกินอาหารเหมือนกันไม่ได้เมื่อทำงาน ลองนึกภาพว่าคุณอยู่บนเที่ยวบินข้ามมหาสมุทร เครื่องบินกำลังอยู่เหนือมหาสมุทรแปซิฟิก พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเสิร์ฟอาหารเย็น ทุกคนอร่อยอร่อยกับพาสต้า แต่ซอสรสชาติค่อนข้างแปลกนะ อืม คงไม่เป็นไรหรอก ก็คุณกำลังกินอาหารบนเครื่องบินนี่ รสชาติไม่เหมือนร้านเชฟห้าดาวหรอก เวลาผ่านไป ไม่นะ คุณคิดถูก มีบางอย่างผิดปกติกับอาหาร แต่ถ้าผู้โดยสารทุกคนมีปัญหาเดียวกัน นักบินก็ด้วย เพื่อป้องกันไม่ให้ทั้งคู่ทำงานไม่ได้พร้อมกัน นักบินไม่ควรกินอาหารมื้อเดียวกันในเวลาเดียวกัน ในสถานการณ์เช่นนี้ ถ้านักบินคนหนึ่งรู้สึกไม่สบาย อีกคนก็เข้ามาควบคุมแทนได้ นี่ไม่ใช่กฎข้อบังคับที่ประกาศโดยองค์การบริหารการบินแห่งสหรัฐอเมริกา แต่สายการบินส่วนใหญ่มีกฎเกณฑ์ของพวกเขาเองในเรื่องนี้ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเข้าถึงอุปกรณ์ที่ซ่อนอยู่ได้ เช่นเครื่องกระตุ้นหัวใจ ออกซิเจนเสริม ถังดับเพลิง และเทปพันสายไฟ แต่อุปกรณ์ที่น่าสนใจที่สุดที่พวกเขามีก็คือกุญแจมือ มีไว้เพื่อปกป้องผู้โดยสารจากผู้อื่น และบางครั้งก็จากตัวเอง ปรากฏว่าพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมีทุกอย่างที่จำเป็นในการจัดการกับตัวสร้างปัญหา แว่นกันแดดทรง aviator ดูเท่สำหรับนักบินในภาพยนตร์ แต่ในชีวิตจริงพวกเขาไม่ได้สวมแว่นโพลาไรซ์อย่างแรกเลย พวกมันมีเอฟเฟกต์ลดแสงสะท้อน ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาในห้องนักบินได้ นักบินต้องอ่านคำต่างๆ แต่สิ่งต่างๆในห้องนักบินเช่นจอ แอล ซี ดี จะปล่อยแสงโพลาไรซ์ออกมา เพราะงั้นนักบินที่สวมแว่นตาโพลาไรซ์สุดเท่ จึงอ่านหน้าจออย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ นักบินไม่ควรสวมแว่นตาเหล่านี้ เพราะข้อกังวลด้านความปลอดภัย ลองนึกภาพว่ามีแสงกระพริบมาจากกระจกหน้าของเครื่องบินลำอื่น แต่นักบินมองไม่เห็นเพราะแว่นกันแดดโพลาไรซ์ดูสิ เคยสังเกตเห็นรูที่ท้ายเครื่องบินไหม เครื่องบินพาณิชย์ส่วนใหญ่มีรูนี้ ครั้งต่อไปที่คุณขึ้นเครื่องบินให้มองดูดีๆ รูนี้มีชื่อเท่ๆว่า Auxiliary Power Unit ภายนอกดูเหมือนเป็นรู แต่ที่จริงแล้วคือเครื่องยนต์กังหันที่ซ่อนอยู่ โดยส่วนใหญ่ เอ พี ยู จะปิดอยู่ตลอดเที่ยวบิน มันจะเริ่มทำงานเมื่อเครื่องบินลงจอด ให้พลังงานแก่ไฟห้องโดยสาร เครื่องปรับอากาศ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในห้องนักบิน แต่อย่าประมาทพลังของ เอ พี ยู ล่ะ มันยังให้พลังงานที่จำเป็นในการสตาร์ทเครื่องยนต์หลักได้ด้วย คุณได้ดูคลิปชีวิตสดใส และเรียนรู้ว่า เอ พี ยู คืออะไร มันจะช่วยให้คุณมีเรื่องคุยได้ แต่น่าเสียดายที่คุณไม่ได้อยู่ในอารมณ์อยากคุย คุณแค่ต้องการขึ้นเครื่องบิน ลงจอด และเริ่มต้นวันหยุดของคุณ แต่มีประตูเพื่อขึ้นลงเครื่องแค่ประตูเดียวเท่านั้น และคุณอยู่ท้ายแถว ทำไมเครื่องบินถึงไม่มีประตูหลายๆบานล่ะ ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือสะพานเชื่อมใช้พื้นที่มาก เมื่อเข้าหรือออกจากเครื่องบินทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ก็ต้องใช้สองช่อง จึงไม่เหมาะสำหรับผู้ดูแลระบบ อาคารผู้โดยสารที่ออกแบบใหม่ หรือสร้างขึ้นใหม่ มักจะมีการขึ้นลงเครื่องแบบคู่ เมื่อเทียบกับอาคารผู้โดยสารแบบเก่า เปลี่ยนฉากและกระโดดลงเรือสำราญกันเถอะ มีทางเดินที่ซ่อนอยู่และประตูลับในเรือ ความลับเหล่านี้มาจากคนวงใน พนักงานเดินจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งโดยไม่ใช้บันได และประตูที่ผู้โดยสารใช้ได้ยังไง มีโครงข่ายทางเดินและบันไดรอบเรือที่ลูกเรือใช้เท่านั้น ผมหมายความแบบนั้นจริงๆ เมื่อผมพูดว่าประตูลับ พวกมันเนียนไปกับผนัง เพราะงั้นคนที่ไม่รู้ว่าประตูอยู่ที่ไหนก็จะไม่สังเกตเห็น บางทีคุณอาจเจอโดยบังเอิญ นี่คือคำใบ้ ลองดูผนังใกล้กับบันไดของแขกให้ดีๆ ลองนึกถึงเรือสำราญขนาดยักษ์เหล่านั้นว่าเป็นโลหะที่ลอยได้ สิ่งนี้นำผมไปสู่ข้อเท็จจริงสนุกๆของห้องโดยสาร ผนังของห้องโดยสารเรือสำราญเป็นแม่เหล็ก ลองนึกภาพคุณกำลังเดินทางไปหลายประเทศบนเรือสำราญ การเดินทางหนึ่งเดือน คุณรวบรวมแม่เหล็กจากทุกที่ที่แวะ และตกแต่งห้องโดยสารของคุณ แฟนเรือสำราญตัวจริงรู้จักเวทมนต์แม่เหล็กนี้ พวกเขาก็เลยใส่ตะขอแม่เหล็กจำนวนหนึ่งไว้ในกระเป๋าเดินทางด้วย เคล็ดลับเจ๋งๆ ใช้ตะขอแม่เหล็กเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของในห้องโดยสารของคุณ แขวนเสื้อผ้าและเครื่องประดับ โปสการ์ดหรือหมวก พูดถึงเรือ ทำไมเรือบางลำจึงมีรูเล็กๆที่ปล่อยน้ำออกมาอย่างต่อเนื่อง ก็เพื่อให้ท้องเรือไม่มีน้ำยังไงล่ะ น้ำจะสะสมอยู่ภายในท้องเรือเมื่อเวลาผ่านไป และปั๊มน้ำท้องเรือจะสูบน้ำออกโดยอัตโนมัติอีกครั้ง เรือไม่มีไฟหน้า การใช้ไฟหน้าป้องกันอุบัติเหตุได้ ถ้าใช้ได้กับรถยนต์ ทำไมไม่ใช้กับเรือล่ะ ไฟหน้าเป็นแหล่งกำเนิดแสง แต่แสงที่ออกมาจากไฟหน้าจะสะท้อนกลับมาที่แหล่งกำเนิดแสง กับรถยนต์ไฟหน้าใช้ได้ผล เนื่องจากพื้นที่ที่คุณต้องการให้แสงสว่างนั้นแคบ และคุณตอบสนองได้ง่ายๆ ถ้าคุณเห็นสิ่งกีดขวางบนถนน แต่สำหรับเรือมันยากมาก แหล่งกำเนิดแสงควรมีพลังมากพอที่จะให้แสงสว่างพื้นที่ที่กัปตันต้องการเห็น ตัวอย่างเช่น เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ต้องใช้ระยะทางมากกว่า หนึ่งจุดหก กิโลเมตร เพื่อหยุดหรือดำเนินการ นอกจากนี้ลองนึกภาพว่าแสงของเรือควรจะสว่างแค่ไหน เพื่อส่องบริเวณด้านหน้าทั้งหมดสิ พวกเขามองเห็นกันและกันโดยใช้ไฟประเภทต่างๆ ที่เรียกว่าไฟนำทาง ไฟเหล่านี้มีขนาดเล็กแต่ใช้งานได้จริง พวกเขาจัดวางให้เป็นมาตรฐานเพื่อให้เรือมองเห็นกันได้ สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือพวกเขาไม่เพียงแค่สังเกตเห็นกันและกันในความมืดเท่านั้น แต่ยังเข้าใจการเคลื่อนไหวและทิศทางของกันและกันอีกด้วย นี่คือตัวอย่าง ลองนึกภาพเรือที่มีไฟนำทางสองดวง ไฟหน้าอยู่ด้านล่างใกล้กับพื้นเรือ ไฟอีกดวงอยู่ด้านหลังสูงขึ้นไป ซึ่งหมายความว่าเรือไปทางขวา มันผ่านเรือลำอื่นได้อย่างปลอดภัยโดยไม่ชนกัน รถไฟไม่มีเข็มขัดนิรภัย ค่อนข้างแปลกนะ ทุกครั้งที่มีการชนที่เกี่ยวข้องกับรถไฟ เรื่องนี้จะถูกนำมาพูด แทบไม่มีที่ไหนในโลกที่ใช้เข็มขัดนิรภัยบนรถไฟ มีการศึกษาหลายเรื่องเกี่ยวกับปัญหานี้ บางคนสร้างแบบจำลองอุบัติเหตุ และผลลัพธ์ก็น่าประหลาดใจ การใช้เข็มขัดนิรภัยบนรถไฟ อาจทำให้ผู้บาดเจ็บเพิ่มจำนวนขึ้นได้ ในรถยนต์ เข็มขัดนิรภัยมีประสิทธิภาพสูงในการปกป้องผู้โดยสาร และใช้งานตลอดเวลา
ท้องฟ้าเหมือนทะเลทรายหรือเปล่า เครื่องบินพาณิชย์สามารถบินเร็วกว่าความเร็วเสียงได้ไหม คุณสามารถซ่อมเครื่องบินด้วยเทปได้หรือไม่ มาตรวจเช็คความรู้ของคุณ ด้วยแบบทดสอบความจริงหรือเรื่องเล่าเกี่ยวกับเครื่องบินสุดเจ๋งนี้กัน อย่าลืมจดคะแนนเวลาตอบถูกและแชร์คะแนนของคุณด้วยนะ ข้อแรกสำหรับคุณ เครื่องบินพาณิชย์ประหยัดน้ำมันกว่ารถของคุณ จริงหรือเท็จ นั่นเป็นเรื่องจริง เที่ยวบินพาณิชย์ประหยัดน้ำมันต่อคนต่อกิโลเมตรมากกว่ารถยนต์มานานกว่าทศวรรษแล้ว เทคโนโลยีที่ดีขึ้นและผู้คนจำนวนมากขึ้นที่นั่งได้พอดีกับเครื่องบินหนึ่งลำได้ลดความเข้มของพลังงานในการเดินทางทางอากาศลงเกือบ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับรถยนต์นั้นลดได้เพียง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอเค แล้วข้อนี้ล่ะ ไม่มีแถวที่ สิบสาม บนเครื่องบิน เอาล่ะ ลองคิดดูสิ ผมไม่เคยเห็น สิบสาม เอ หรือ สิบสาม ตัวอักษรอื่นบน boarding pass ของผมเลย แล้วคุณล่ะ นั่นเป็นความจริง แต่เพียงบางส่วนเท่านั้น ในประเทศที่ถือว่าเลข สิบสาม โชคร้าย จะไม่มีแถวที่ สิบสาม แต่ในประเทศอื่นๆ ตัวเลขที่หายไปอาจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับสิ่งที่ถูกเชื่อว่าจะนำโชคร้ายมาหา การเปิดประตูเครื่องบินระหว่างเที่ยวบินถือว่าเป็นความเสี่ยงด้านความปลอดภัยอย่างแท้จริง มันฟังดูน่ากลัวนะ แต่มันเป็นความจริงไหม คุณผ่อนคลายได้เลย นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า อย่างแรก ประตูถูกล็อก แต่ถึงแม้จะไม่ใช่ ก็ไม่มีใครสามารถเปิดประตูเครื่องบินที่กำลังบินอยู่ได้ เพราะมันเกี่ยวข้องกับกฎธรรมชาติ ความดันในห้องโดยสารจะไม่เอื้ออำนวยให้ใครทำแบบนั้นได้ เมื่อเครื่องบินอยู่ในระดับความสูงของการบิน มันจะมีแรงดัน ซึ่งภายในและภายนอกนั้นแตกต่างกันเป็นอย่างมาก กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ แรงดันภายในห้องโดยสารดันประตูไว้และไม่ยอมให้ใครเปิดประตูจากด้านใน ยิ่งไปกว่านั้น ประตูเครื่องบินยังถูกเรียกว่าประตูปลั๊ก ขอบด้านในกว้างกว่าด้านนอก นั่นเป็นเหตุผลที่มันทำหน้าที่เหมือนจุกปิดท่อระบายน้ำในอ่างอาบน้ำที่ปิดประตูทางเข้าโดยไม่ทำให้มันล้ม บนเครื่องบิน ผิวของคุณแห้งมากกว่าอยู่กลางทะเลทรายซาฮารา คุณเชื่อสิ่งนี้ไหม และถ้าคุณคิดว่าข้อเท็จจริงนี้เป็นจริง คุณคิดถูกแล้ว ห้องโดยสารเครื่องบินมีแรงดัน และมีความชื้นที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบ ในทะเลทรายซาฮารา ความชื้นในอากาศเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผิวของคุณใช้ความชื้นอย่างน้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้จมูกและลำคอของคุณรู้สึกแห้งเวลาที่คุณบิน เมื่อหลายปีก่อน มีคนโพสต์ภาพบนอินเทอร์เน็ตที่กลายเป็นไวรัลในทันที ในภาพนี้มีช่างประจำสายการบินและดูเหมือนว่าเขาจะซ่อมเครื่องบินด้วยเทปพันสายไฟ ดังนั้นคำถามก็คือ มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่เรื่องเล่า คำตอบไม่ง่ายเท่าไหร่ มันไม่ใช่เทปพันสายไฟธรรมดา ดังนั้นข้อเท็จจริงนี้บางส่วนเป็นเรื่องไม่จริง มันเป็นเทปบางประเภทที่รู้จักกันในชื่อ speed tape มีราคาประมาณ เจ็ดร้อย เหรียญต่อม้วน มันเป็นกาวอลูมิเนียมที่ใช้ซ่อมแซมความเสียหายเล็กน้อยชั่วคราว จนกว่ามันจะได้รับการซ่อมแซมอย่างถูกต้อง มันจริงหรือที่นักบินหลีกเลี่ยงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา อย่างไรก็ตาม มันมีชื่อเสียงดังกระฉ่อนเลยล่ะ เพราะเรือและเครื่องบินหายไปในอากาศเบาบางในเขตพื้นที่นี้ นี่เป็นเรื่องเล่าอย่างแน่นอน ทุกวันนี้ผู้คนต่างรู้ดีว่าไม่มีอันตรายเฉพาะเจาะจงในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา และเครื่องบินก็บินผ่านบริเวณนี้ได้ตามปกติ เครื่องบินส่วนใหญ่บินได้เอง และมีออโต้ไพลอตทำงานทั้งหมด มันเป็นเรื่องเล่าหรือเรื่องจริง คุณอยากเดิมพันฝั่งไหน มันเป็นเรื่องเล่าที่แพร่หลาย หลายคนมั่นใจว่าเครื่องบินเป็นกลไกอัตโนมัติที่ส่วนใหญ่สามารถบินได้เอง และนักบินก็อยู่ที่นั่นเพื่อสำรองเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว การบินเป็นงานที่จะต้องลงมือปฏิบัติจริง มันต้องการความสนใจอย่างต่อเนื่องและลูกเรือที่มีทักษะการบิน ครั้งหนึ่งมีเครื่องบินที่บินเร็วกว่าความเร็วเสียงสองเท่า อืม มันมีจริงหรอ หรือมันไกลจากความจริงกันนะ ข้อเท็จจริงนี้ไม่ใช่เรื่องเล่าแน่ๆ เครื่องบินคองคอร์ดสามารถบินด้วยความเร็ว สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนั่นเร็วกว่าความเร็วของเสียงมาก ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนั่นช้ากว่าคองคอร์ดเกือบสองเท่า คุณต้องเคยได้ยินข้อเท็จจริงที่น่ากลัวนี้มาก่อน เครื่องบินทิ้งของเสียจากชักโครกกลางอากาศ ฟังดูน่าตกใจ แต่มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โชคดีที่นั่นเป็นเพียงเรื่องเล่า จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น ชักโครกบนเครื่องบินใช้ระบบสุญญากาศเพื่อขนถ่ายสิ่งทั้งหมดออกจากโถและใส่ในถังพิเศษ มันตั้งอยู่ในส่วนท้ายของเครื่องบิน และถังนี้จะถูกนำไปเทเมื่อลงถึงพื้นแล้วเท่านั้น อ่า ข้อนี้ยากจัง เมื่อเครื่องบินกำลังบินไปทางทิศตะวันออก มันสามารถเข้าถึงความเร็วที่สูงขึ้นได้ ดังนั้นความเร็วขึ้นอยู่กับทิศทางจริงหรือเปล่า และมันเป็นความจริง มันเป็นไปได้โดยมีสาเหตุจากลมบนที่สูงที่เรียกว่ากระแสลมกด พวกมันพัดด้วยความเร็ว สองร้อยสี่ สิบเอ็ดถึงสี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเนื่องจากโลกของเราหมุนจากตะวันตกไปทางตะวันออก เครื่องบินที่เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกันจึงสามารถใช้ลมเหล่านี้ทำให้เร็วขึ้นได้ คุณคิดว่านักบินสามารถควบคุมกระแสลมเพื่อทำให้ผู้โดยสารง่วงนอน ผ่อนคลาย และประหยัดน้ำมันได้ไหม ข้อนี้เป็นเรื่องเล่าแน่ๆ หากคุณถามคำถามนี้กับนักบิน คุณอาจจะได้ยินคำว่า อย่าตลกน่า ความจริงก็คือ ความดันต่างหากที่กำหนดระดับออกซิเจนในห้องโดยสาร แล้วข้อนี้ล่ะ หอควบคุมการจราจรทางอากาศที่สูงที่สุดในโลกสูงเท่าตึกระฟ้า มันเป็นไปได้จริงไหม หรือเป็นเพียงแค่เรื่องเล่ากันแน่ ผมรู้ว่ามันยากที่จะเชื่อ แต่มันเป็นเรื่องจริง ตอนที่เครื่องบินลงจอด มันต้องการความช่วยเหลือเรื่องไฟรันเวย์และสัญญาณไฟสนามบิน มันเป็นส่วนหนึ่งของความรับผิดชอบของหอควบคุมการจราจรทางอากาศ นอกจากนี้ยังจัดการการจราจรภาคพื้นดินด้วย ไม่น่าแปลกใจเลยที่การก่อสร้างดังกล่าวจะต้องสูงเป็นพิเศษ ท่าอากาศยานนานาชาติกรุงเทพแห่งใหม่ในประเทศไทย มีหอสูง หนึ่งร้อยสามสิบสอง เมตร ความสูงของมันเกือบเท่าความสูงของอาคารสูง สี่สิบ ชั้น และมีค่าใช้จ่าย สิบแปด ล้านเหรียญในการสร้าง ผมมีอีกข้อที่ยากให้คุณ ระหว่างอยู่บนเครื่องบิน ความไวของต่อมรับรสจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม มันเป็นเรื่องจริง ความดันในห้องโดยสารบวกกับความแห้งของอากาศ ทำให้การรับรสแย่ลง แต่ที่น่าสงสัยที่สุดก็คือ สิ่งนี้มีผลต่อรสเค็มและรสหวานเป็นส่วนใหญ่ หากคุณได้ทานอาหารรสเผ็ดหรือขม คุณยังสามารถรับรสได้ตามปกติ ผู้ให้บริการอาหารในสายการบินพยายามคำนึงถึงความไวที่ลดลงของต่อมรับรสขณะที่เตรียมอาหารที่ต้องเสิร์ฟบนเครื่องบิน พวกเขาต้องปรับเปลี่ยนสูตรอาหารเดิมๆมากมายเพื่อให้อาหารของคุณมีรสชาติดีขึ้น ทันทีที่หน้ากากออกซิเจนของคุณหล่นลงมาในกรณีที่ห้องโดยสารมีความดันอากาศลดลง คุณสามารถผ่อนคลายและหายใจออก คุณสามารถใช้มันได้จนกระทั่งสิ้นสุดเที่ยวบิน ผมหวังว่ามันจะเป็นเรื่องจริงนะ แต่มันใช่หรอ น่าเศร้าที่มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่า หน้ากากออกซิเจนสำหรับผู้โดยสารมักจะให้อากาศเพียงพอสำหรับการหายใจตามปกติเป็นเวลา สิบถึงสิบห้า นาที กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ มันเป็นเพียงวิธีแก้ปัญหาชั่วคราว แต่ในกรณีส่วนใหญ่ เวลานี้เพียงพอที่เครื่องบินจะลงไปที่ระดับความสูง สามพันห้าสิบ เมตร ซึ่งเป็นระดับความสูงที่ผู้คนสามารถหายใจได้โดยไม่ต้องใช้หน้ากากออกซิเจน และเนื่องจากเครื่องบินลดระดับเร็วมาก ความต้องการออกซิเจนเพิ่มเติมจึงใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ระบบออกซิเจนได้รับการทดสอบอย่างสม่ำเสมอในระหว่างตรวจสอบการบำรุงรักษาพิเศษ นอกจากนี้การไหลของออกซิเจนทั้งของผู้โดยสารและนักบินไม่ได้ขึ้นอยู่กับไฟฟ้า หน้ากากใช้เครื่องผลิตออกซิเจนส่วนบุคคล ดังนั้น แม้ว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับไฟฟ้าบนเครื่องบิน ออกซิเจนก็จะไม่ถูกตัดออก หลายคนบอกว่าเครื่องบินเป็นวิธีการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุด แต่คุณเชื่อไหม นั่นเป็นเรื่องเล่า การบินปลอดภัยที่สุดเป็นอันดับสอง จากการศึกษาพบว่าลิฟต์ปลอดภัยกว่า แต่น่าเสียดายที่มันไม่สามารถพาคุณไปบาฮามาสได้ โอเค ข้อสุดท้ายนั้นเป็นการล้อเล่นนะ ตามสถิติแล้ว เครื่องบินเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุดในการเดินทางไปยังจุดหมายปลายทางของคุณ เอาล่ะ คุณตอบถูกกี่ข้อ คอมเมนต์บอกผมหน่อยสิ ผมได้แค่แปดเอง <laughs>